ก็ช่วงน้ำท่วมใหม่ๆก็ติดต่อไปทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ ทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็บอกว่าพี่การะเกดให้ไปถ่ายรูปสมาชิกที่เกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วม ส่งรูปภาพมา ส่งเลขบัญชีมา ส่งรหัสบัตรสมาชิกแห่งประเทศไทย พร้อมบัตรประชาชน แล้วก็พร้อมเบอร์โทรส่งไปกรอกเข้าลิงก์ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เขาก็จะมีเงินช่วยเหลือครอบครัวละ500 บาท หลังจากนั้นก็ยังไม่มีใคร เลยก็เกดก็สงสารเนาะว่าคนพิการในด้านสายตา น้ำท่วมจะออกมาเอาตัวเกดเองเลยนะ ตอนนี้4 เมตร เกือบ5 เมตร น้ำไม่ลงเลยค่ะที่บ้าน
ครับ
ลุยมาทีนึงปิงก็เกาะ3ตัวเข้าทีก็5ตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยมัน อันตรายเพราะปิงเยอะ แล้วก็บางคนก็อยู่แต่ในบ้านอย่างก็เป็นตาบอดหมอนวดก็ออกไปนวดไม่ได้นะมันท่วมสูง ก็ มีเงินเบี้ยคนพิการอยู่7 เดือน เกดก็ไปถอนออกมาแล้วก็ ติดต่อทางหัวหน้าประชาสัมพันธ์พิจิตรว่าอยากจะซื้อของข้าวสารอาหารแห้งกับพาณิชย์จังหวัดจะติดต่อได้ยังไง ก็พอดีว่าทางหัวหน้าเขาก็ประสานให้อะค่ะ
และตอนในเบื้องต้นจนถึงณขณะนี้เนี่ยเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างและของที่ได้รับความช่วยเหลือมีมากน้อยแค่ไหนอะครับพี่การะเกดครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เบื้องต้นเกดก็ได้ไปซื้อของจากพาณิชย์ แล้วก็ทางหัวหน้าพาณิชย์ก็ช่วยบริจาคข้าวมา 5 โล 15 ถุง น้ำ 15 แพ็คนะคะ แล้วก็ร่วมกับของเกดที่เกดซื้อไป 4,500 ก็มาทำเป็นถุงเป็นชุดชุดชุด แล้วก็เอาพายเรือไปให้กับสมาชิกของสมาคมคนตาบอดจังหวัดพิจิตรนะคะ
ถ้าหากว่าเราถามถึงตัวเลขเบื้องต้นผู้พิการทางสายตาในพื้นที่เนี่ยที่อยู่ในส่วนของทางสมาคมดูแลอยู่มีมากน้อยแค่ไหนอะครับพี่การะเกด
ของสมาคมคนตาบอดจังหวัดพิจิตรมี 200 กว่าคนค่ะ 243 คนนะคะ ก็ที่เกิดน้ำท่วมอุทกภัยนี่ก็ประมาณ 50 กว่าครัวเรือนนะคะ มันไล่มาตั้งแต่อำเภอสามงาม โพประทับช้าง ดงเจริญ บางบุญนาค โพทะเล บึงนารางอะค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมต่างๆเหล่านี้คือเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบทั้งพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปแล้วก็พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการมองเห็นเนี่ยคือทุกปีไหมครับพี่การะเกดครับที่มีฤดูฝนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางปีก็ท่วมน้อยนะคะ ถ้าท่วมน้อยเราเดินลุยกันได้ แต่ว่าปีนี้ท่วมมากเท่ากับปี 54 เลยค่ะ ตั้งแต่ปี 54 มา 10 กว่าปีเนี่ยมีปีนี้อะค่ะ ท่วมมากเลย
อ๋อ
และปิงก็เยอะด้วย
อ๋อครับตรงนี้เองคือในจำนวน200กว่าคนตรงนี้เนี่ยคือจากทุนทรัพย์ที่ส่วนตัวที่มีอยู่แล้วก็หน่วยภาคส่วนต่างๆที่ให้การสนับสนุนเนี่ยคือเราได้มีโอกาสไปได้ให้กับทุกๆครัวเรือนครบถ้วนไหมครับหรือว่ายังมีขาดเหลือ
ค่ะ ไม่ครบค่ะ ไม่ครบก็คือว่าเกดก็
อืม
จะเลือกเอาที่แบบบ้านลึกประมาณ4เมตร5เมตรคัดมาก็ได้30กว่าครัวเรือนนะคะ
อือฮึ
วันนั้นที่ไปกับทางประชาสัมพันธ์ก็ได้15ครัวเรือนเอาแบบน้ำลึกๆก่อนเนาะอันไหนที่ลุยได้ออกได้ก็ยังไม่ได้ให้เขาอะค่ะอยากได้ก็คือว่าเครื่องข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเป็นหลักเลยอะค่ะเพราะว่ามันออกไปหากินกันไม่ได้เนาะแล้วก็เพื่อเงินเนี่ยค่ะเขาก็ถามว่านายก มีถุงยังชีพแล้วมีเงินติด ถุงยังชีพมาสัก100-200ไหมบอกโหตัวนายกก็น้ำท่วม <laughs> ลำบากอยู่อะค่ะ
ครับ อ๋อครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาที่เราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาตรงนี้เนี่ยนะครับคือเราได้รับการสนับสนุนในการเข้าไปในพื้นที่จากภาคส่วนไหนบ้างอะครับ
ค่ะ เกดก็จะติดต่อทางเทศบาลนะคะว่าช่วยแจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เกดหน่อยได้ไหมว่าบ้านผู้คนพิการในด้านสายตาคนเนี้ยน้ำลึกมากน้อยแค่ไหนบางทีเขาก็ให้อสม.ไปตรวจให้เขาก็จดรายชื่อมาอย่างก็ชื่อนายวินัยสุขมาหมู่8อันนี้น้ำลึก เลยหัวเดินลุยน้ำมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเราพูดถึงโดยทั่วไปเนาะก็คือในส่วนของเราเองก็มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นในส่วนของพี่การะเกดเองคือ
บอดสนิทค่ะ
บอดสนิทใช่ไหมครับตรงนี้เองเรื่องของน้ำท่วมคนโดยปกติถ้าจะไปไหนมาไหนเขาก็กังวลใจกลัวตกน้ำอะไรอยู่แล้วในส่วนของพี่การะเกด
ค่ะ ใช่
มันมีอะไรเป็นสิ่งผลักดันหรืออะไรมันเป็นแรงบันดาลใจที่เราไม่กลัวกับน้ำท่วมแบบนี้เลยเพราะว่าโอ้โฮ4เมตร5เมตรขนาดนี้
ก็คือแรงบันดาลใจที่เกดเอา ตรงนี้ไปช่วยเพื่อนๆนะคะก็คือว่า มันหลายๆอย่างเราเจอกับตัวเราเราก็นั่งคิดว่าขนาดเราเนี่ยยังแย่ขนาดเนี้ยมันมีทั้งคนพิการในด้านสายตาเป็นผู้สูงอายุด้วยอย่างเงี้ยคือจะออกจาก บ้านถ้าไม่มีเรือเราจะทำยังไงใครเขาจะมาดูแลเราแรงผลักดันเรามองคนที่แย่กว่าเราอะค่ะเราว่าเราเจอแบบนี้แล้วมันมีคนที่แย่กว่าเรายังมีอีกเยอะอะค่ะ
ครับ ระหว่างนี้ที่เราก็ไม่มีพวกข้าวสารอาหารแห้งมีคนไปแจกอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคือเขาอยู่กันยังไงอะครับหรือว่าเขามีคนดูแลอยู่แล้วหรือโดยปกติคือในพื้นที่เนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเจือจุนกัน
ค่ะ
อยู่เหมือนเดิม
ก็บางทีเขาก็ได้เบี้ยคนพิการอะไรประมาณนี้บางทีเกดก็ว่าถ้าเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบอกนะบางทีเกดก็ซื้อยาไปแล้วก็ฝากทางอสม.อะไรไปให้บางคนก็นายกไม่เป็นไรนายกก็ยังแย่อย่างก็มีคนแก่เนาะอยู่ดงตะขบตะพานหินเขาว่านายกผมเห็นนายกออกข่าวว่านายกไม่ต้องเอามาให้ผมนะผมยังพอมีพอกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ให้คนที่แย่กว่าผมไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
นอกเหนือจากในช่วงของน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยโดยบทบาทของทางสมาคม คนตาบอดจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยคือเรามีบทบาทหน้าที่ในการดูแล ผู้ที่มีปัญหาทางด้านนี้ยังไงกันบ้างอะครับ
ก็ช่วงโควิดนะคะ เกดก็หาวัคซีนชิโนฟาร์มนะคะ พระราชทานพาสมาชิกไปฉีดวัคซีนชุดแรกก็คือที่เซ็นทรัลบางนาพอทางโรงพยาบาลศรีสุโขจังหวัดพิจิตรเขาให้ก็พาสมาชิกไม่ว่าเป็นสมาชิกหรือคนพิการทุกประเภทก็ไปฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มยันเข็มที่3ที่4ที่โรงพยาบาลศรีสุโข แล้วก็ทางสมาคมก็จัดโครงการอย่างอบรมสมาร์ทโฟน เบื้องต้น สมาร์ทโฟนเบื้องสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดทำกิจกรรมโครงการทำเพื่อไข่เค็มสมุนไพรบ้างทำน้ำใบเตยบ้างน้ำสมุนไพรต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วก็นวดแผนไทยแต่ช่วงมีโควิดนี่คือว่า ชะงักไว้ก่อนนะคะเรื่องนวดแผนไทยเพราะว่ามันสัมผัส กันนะเนาะโดยมากจะอบรมเกี่ยวจะเน้นเรื่องสมาร์ทโฟนซะส่วนมากให้คนพิการอย่างกับเขามีเงินให้ซื้อของแล้วก็มาขายผ่านออนไลน์ให้กับคนพิการในด้านสายตาทั่วๆไปอะค่ะเรื่องดนตรีด้วยนะคะก็อยากจะให้ทางหน่วยงานทางอบต.ทางเทศบาลช่วยสอดส่องดูแลคนพิการในด้านสายตาในหมู่บ้านในตำบลของท่านนะคะคือบางทีไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูเลยบางทีเราดูแลไม่ทั่วถึงอะค่ะท่านก็อยากให้แบบว่าเวลาน้ำใกล้จะท่วมสูงอะไรเงี้ยช่วยบอกหอกระจายข่าวอะบอกให้กับคนพิการในด้านสายตาคือหูเขาได้ยินใช่ไหมคะ
ครับ
ให้ บอกทางหอกระจายข่าวนิดนึงว่าตอนนี้นะน้ำท่วมใครที่พอได้ยินให้อยู่ที่สูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
และถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับฟังอยู่ตรงนี้เนาะคือเบื้องต้นเห็นบอกว่าต้อง หากว่าอยากจะช่วยเหลือกันก็อยากจะได้พวกข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีการเปิดจุดตรงส่วนไหนไว้บ้างไหมครับว่า
ค่ะก็เปิดจุดที่รับก็ที่สมาคมคนตาบอดจังหวัดพิจิตรแล้วก็ที่ศูนย์บริการคนตาบอดจังหวัดพิษณุโลกอะค่ะ
เราก็ประสานงานร่วมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ตรงจุดไหนครับของทางจังหวัดพิจิตรครับในพื้นที่
จังหวัดพิจิตรอยู่ที่ตำบลไผ่ท่าโพอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ
แล้วก็เบอร์ที่ติดต่อประสานงานก็สามารถบอกได้เลยนะครับว่าติดต่อที่เบอร์ไหนได้บ้างครับ
ค่ะ เบอร์นี้ก็061ค่ะ3540447ค่ะ
ครับตรงนี้เองในเบื้องต้นจากสิ่งที่เราได้ทำผ่านมามีสิ่งไหนที่อยากจะขอบคุณภาคส่วนที่ช่วยเหลือในเบื้องต้นตรงนี้บ้างไหมครับ
ก็ขอขอบคุณหัวหน้าประชาสัมพันธ์นะคะที่เป็นตัวเชื่อมโยงให้เกดได้ไปซื้อของในราคาย่อมเยาราคาน้ำมันก็จากขวดละ50ก็เหลือ45บาทกับทางพาณิชย์ก็คือเขาขาดทุนมากเลยค่ะ <laughs> ที่ได้ไปซื้อของมาม่าปลากระป๋องไข่ไก่น้ำมันน้ำดื่มอะไรเพื่อข้าวสารก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าพาณิชย์ด้วยที่คือไม่คิดเอากำไรกับทางสมาคมคนตาบอดแล้วก็ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทางประชาสัมพันธ์ที่มาช่วยจัดถุงยังชีพช่วยพายเรือพาตาบอดไปแจกถุงยังชีพด้วยอะค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคนตาบอดในพื้นที่ของเราบ้างไหมครับในการอย่างน้อยเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันมีอะไรคำพูดไหนอยากจะบอกถึงกันบ้างไหมครับ
ก็อยากจะบอกกับสมาชิกของสมาคมคนตาบอดจังหวัดพิจิตรทุกๆคนว่าเป็นกำลังใจให้ท้อได้แต่อย่าถอยน้ำมันขึ้นมาเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเขาก็ลงเดี๋ยวเราก็ไปประกอบอาชีพของเราได้สู้ๆค่ะ